สวัสดีค่ะ พบกับอาคิ คลินิกอีกแล้วนะคะ หมอจ๋าคนเดิมค่ะวันนี้เราจะพามาดูพวกเทคโนโลยีเกี่ยวกับความสวยความงามต่างๆนานาที่หมอทยอย LIVE ให้ดูกันเป็นระยะระยะนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่กำลังเป็นเทรนด์ความงามในปัจจุบันนี้เลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือการทำ PRP ค่ะ หลายๆคนคงเคยได้ยินนะคะคำว่า PRP มาก่อนว่าเอ๊ะ PRP สเต็มเซลล์เกล็ดเลือด บำรุงผิวจากเลือดของตัวเราเองมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้หมอจะมาอธิบายประเด็นต่างๆเกี่ยวกับ PRP ให้ฟังให้กระจ่างเลยค่ะวันนี้ พร้อมกับจะมาทำให้ดูด้วยค่ะ ด้วย เทคนิคที่มีเฉพาะอาคิ คลินิกเท่านั้นเลยนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นคนไข้ของหมอที่เป็นผู้โชคดีจากแคมเปญสวยการ์ดไม่ตกค่ะ หมอก็ได้คัดเลือกคนนะคะ ที่ผิวเนี่ยเหมาะที่จะทำ PRP มาท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณนัทค่ะ เดี๋ยวหลังจากหมอเกริ่นเรื่อง PRP เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกับคุณนัทกันนะคะ วนกลับมาที่เรื่อง PRP กันก่อนค่ะ PRP เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า platelet rich plasma นะคะ platelet rich plasma มันอยู่ในเลือดเราค่ะ มันเป็นชั้นหนึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่อยู่ในเลือดเรานั่นเองค่ะ ซึ่งอุดมไปด้วยพวก growth factor ค่ะ growth factor ถ้าเกิดแปลตรงๆอะค่ะ มันก็แปลว่า ปัจจัยที่มาช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างการซ่อมถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด เติม PRP ลงไปที่บริเวณผิว มันก็จะมาช่วยกระตุ้นให้สร้างและซ่อมโครงสร้างผิวของเรานะคะ ให้โครงสร้างผิวของเราเนี่ยฟู ฉ่ำวาว แน่น กระชับ รูขุมขนเล็กลง ผิวละเอียดขึ้น texture ผิวโครงสร้างผิวดีขึ้น ก็คือเป็นงานผิวนั่นเองค่ะ โดยใช้เลือดของเราเองนะคะ ใช้ประโยชน์หรือสิ่งดีๆที่อยู่ในเลือดเรานี่แหละค่ะนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่ามันฟังดูว้าวเนาะ เพราะเหมือนการแบบสวยระดับเซลล์ ซ่อมผิวของเราด้วยเซลล์ของเราเอง ถามว่าทำเนี่ยรู้สึกยังไงอะไรยังไงเนี่ย อันนี้อาจจะต้องไปดูใน LIVE ที่กำลังจะถึงเนี้ยค่ะ ที่หมอจะไปโชว์ให้ดูพร้อมกับคุณนัทกันนะคะ และหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามเยอะแยะมากมาย เพราะว่า มันเริ่มเป็นเทรนด์นะคะเรื่อง PRP ซึ่ง PRP แต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะอาคิ คลินิกเนี่ยถ้าเกิดถามว่า PRP เนี่ยจุดเด่นคือตรงไหน จุดเด่นของ PRP ที่ อาคิ คลินิก เลยอะค่ะ ก็คือ 1 เครื่องและ tube ในการบรรจุเลือด แล้วไปปั่นเหวี่ยงเพื่อให้ได้ PRP ออกมาของเราอะค่ะ มันเข้มข้นมาก ได้ PRP ที่เข้มข้นแบบความเข้มข้นของ Growth Factor ค่ะ สูงมากๆ เป็นเครื่องโมเดลที่เป็นรุ่นที่เราใช้ในโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าหมอไม่ได้ทำ PRP แค่ผิวหน้าอย่างเดียวนะคะ หมอทำ PRP ให้กับคนไข้ได้ในบริเวณของการฉีดข้อต่างๆ ฉีดเข่าต่างๆ ข้อเสื่อมเข่าเสื่อมเนี่ยค่ะ ก็ใช้ PRP ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันกับที่มีในคลินิกอะค่ะ จะเห็นว่ามันสามารถเอาไปฟื้นฟูพวกข้อเสื่อมเข่าเสื่อมได้ ฟื้นฟูผมได้เนี่ยค่ะคือประโยชน์ของ PRP ถ้าทำที่ผิวก็คือฟื้นฟูผิวนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าเป็นเกรดระดับการรักษา เกรดรักษาเลยนะคะ เกรดรักษาเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่อง PRP ที่ค่อนข้างแบบเกรดโรงพยาบาลนะคะ เกรดอย่างดีนะคะ tube PRP ก็ต้องเป็นเกรดโรงพยาบาลเกรดอย่างดี เพื่อให้ได้เซลล์ที่เข้มข้นแล้วก็แข็งแรงมีประสิทธิภาพที่สุด อันนี้คือข้อแตกต่างอย่างที่1นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของคุณภาพของเครื่องของหลอด PRP ที่เราใช้นะคะ อย่างที่2ที่แตกต่างจากที่อื่นค่ะ ก็คือเรื่องของเทคนิคนะคะ ถ้าเกิดหลายๆคนเคยดูวิธีการทำ PRP บริเวณหน้าของจากที่อื่น จะเห็นว่าของที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นการแบบฉีด PRP บำรุงถูกไหมคะ แต่ที่เราไม่ใช่แบบนั้น ที่เราเนี่ยมี option เพิ่ม มีเครื่องประกอบเพิ่มนะคะ ในการทำให้การที่จะเติม PRP เข้ามาที่ผิวอะค่ะ ให้มันได้ประสิทธิภาพแบบเบิ้ลขึ้นไปอีก double นะคะ สวยแล้วก็แบบสวยไปอีกเท่าตัวหนึ่งนะคะ เครื่องตัวนี้ค่ะจะมาช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพต่างๆอะค่ะ ให้ ผลลัพธ์มันทวีคูณ เป็นเครื่องลักษณะยังไง ก็ต้องไปดูตอนที่ทำกันค่ะ ตอนนี้คุณนัทก็พร้อมแล้วนะคะ เช็ดยาชาเตรียมตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปพบกับคุณนัทกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ อันนี้ก็คุณนัทนะคะ คุณนัทเนี่ยเท่าที่ซักประวัติกันมาก่อนเมื่อกี้อะค่ะ คุณนัทบอกว่าคุณนัทเนี่ยไม่เคยทำอะไรที่แบบเพื่อแบบฟื้นฟู texture หรือโครงสร้างผิวเลย
ใช่ค่ะจริงๆเคยทำแค่ HIFU กับโบท็อกซ์ที่เป็นริ้วรอยซึ่งนัทเข้าใจว่ามันเป็นแค่เรื่องแบบข้างนอกใช่ไหมคะมันไม่ได้ถึงข้างใน
ใช่ค่ะ เป็นแค่เรื่องของเหมือนพวกรูปหน้าค่ะ อย่าง HIFU หลายๆ คนที่เคยดู LIVE HIFU ของอาคิคลินิก ก็คือ HIFU จะเป็นการช่วยยกกระชับให้หน้าที่แบบตกลงมาเนี่ยให้รูปหน้าแบบมีความกระชับขึ้นเรียวขึ้น ส่วนโบท็อกซ์ที่คุณนัททำก็คือเก็บรายละเอียดพวกริ้วรอยเฉยๆถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยคุณนัทเนี่ยจะไม่เคยดูแลแบบว่าทำแบบนอกเหนือจากการทาครีมทั่วไปนะคะก็คือการทำเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เกี่ยวกับพวกช่วยแบบเรื่องของเนื้อผิว
ไม่ว่าจะเป็นแบบรูขุมขนบ้างหรือว่ารอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ PRP เนี่ยตอบโจทย์ชอบแน่นอนนะคะ คือมันจะช่วยหมดเลยค่ะรูขุมขนช่วยริ้วเล็กๆเส้นเล็กๆที่ผิว แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างผิวได้ด้วย
แล้วก็ตอนแรกนัทกลัวมากเลยเคยไปอ่านรีวิวบางที่มาก็เห็นว่าแบบเขาทำแล้วมันมีเลือดแบบสาดลงบนหน้า
พอเห็นเลือดเนาะเห็นเลือดก็แบบ
ใช่ใช่ มันดูแบบน่ากลัวมากเลยแต่ของเราก็จะไม่ใช่
ค่ะ ของเราไม่ใช่แบบนั้นค่ะของเราเป็นแบบเทคนิคที่แบบพิเศษกว่านั้นค่ะก็คือของเราเนี่ยจะมี
ค่ะ ค่ะ
plate ในการเปิดผิวเปิดผิวเพื่อเติม PRP เนี่ยเหมือนสารอาหารถูกไหมคะเติม
ค่ะ
growth factor เติมสารอาหารเข้าไปในผิวโดยมีเป็นเข็มแบบพิเศษในการแบบมาเปิดผิวแต่พอฟังดูเปิดผิวดูน่ากลัว
ค่ะ อ๋อแต่มันก็จะไม่ใช่เหมือนแบบเข็มโบท็อกซ์ใช่ไหมคะที่เป็นแบบ
ไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะไม่ใช่เข็มฉีดหน้าทั่วๆไป
จี๊ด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 ไม่ใช่แบบนั้นอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็นเข็มแบบพิเศษที่แบบ plate หนึ่งมันจะมีอยู่16เข็มเลยอะค่ะแต่ <laughs> ตกใจ 16 เข็ม
16 เข็มกลัวตกใจกว่าเดิม
ดู หนักกว่าเก่า
อ้าว
<laughs> แต่ไม่เจ็บค่ะ
ไหนบอกนะว่าไม่เจ็บอ่านไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู
ไม่เจ็บเราแปะยาชาแล้วแล้วก็เข็ม16เข็มอันเนี้ยค่ะหัวเข็มเนี่ยเขาดีไซน์แบบพิเศษ
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะเป็นเข็มที่แบบปกติเข็มฉีดหน้าค่ะถ้าเอามาลากตามผิวเอามาขูดตามผิวอะค่ะมันจะบาดเป็นเส้นเลยอะค่ะ
เห็นเป็นรอยเลย
ใช่เหมือนมีดบาดแต่ตัวเนี้ยหมอสามารถลากเข็มน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะจะโดนลากเข็ม
ไปที่ผิวได้เลยใช่ค่ะมันจะลาก 16 เข็มทีเดียวเลย
16 เข็มไปบนหน้า โดยที่ไม่มีเลือดออกมา
ไม่มี
ไม่มีรอย
มันก็จะมีเลือดซึมๆเล็กๆแต่ว่ามันจะไม่แบบเป็นรอยบาดเหมือนมีดบาดเหมือนเข็มทั่วๆไปอะค่ะเพราะว่าเข็มเนี่ยมันอย่างที่บอกเป็นเข็มพิเศษหัวเข็มก็ดีไซน์พิเศษเป็นแบบเป็น
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าจะไม่เป็นรอย อืมค่ะ ค่ะ อืม
diamond shape ค่ะตรงหน้าตัดเนาะมันก็จะ
อืมค่ะ
นั่นแหละค่ะเพื่อแบบประสิทธิภาพในการกระตุ้นคอลลาเจนในการแบบบาดเจ็บผิวที่น้อยลงอะไรต่างๆนานาแล้วก็เปิดผิวเพื่อรับสารอาหารดีๆเนี่ยเข้าไปซ่อมแซมฟื้นฟูโครงสร้างผิว
ค่ะ อืมค่ะ
อืมค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น <laughs> นะคะครั้งแรกด้วยก็เลยจะตื่นเต้นหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำดีกว่าค่ะจะได้เห็นภาพเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณนัทนอนเลยนะคะ ก็วิธีการทำอะค่ะก็ไม่นานนะคะถ้าเกิดคุณนัทเคยทำ HIFU มาก่อนเนี่ยจะเห็นว่า PRP ของเราวันนี้ใช้เวลาสั้นกว่า HIFU อีก
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่แบบไม่เจ็บเข็มเหมือนฉีดเหมือนคุณนัทฉีดโบท็อกซ์
อะเดี๋ยวนะตอบว่าเจ็บหรือไม่เจ็บถ้าเจ็บนะจะรีบบอกเลยนะคะ
<laughs> ถ้าเจ็บคุณนัทจะร้องดังๆ ค่ะก็ขั้นตอนนะคะก็อันดับแรกเราก็ทำความสะอาดผิวอย่างนี้ก่อนนะคะเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยส่วนการเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวก่อนมาเนี่ยก็ด้วยความที่บางคนเห็นว่าเป็นเลือดของเราเนาะเราต้องแบบเตรียมตัวยังไงไหมจริงๆถ้าเกิดเราแบบพักผ่อนดูแลสุขภาพหน่อยเลือดเราก็จะมีคุณภาพถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอาแต่ถ้าเกิดแบบพี่เป็นคนแบบแหมชอบแบบบางคนเนาะคนไข้บางคนแบบชอบปาร์ตี้ hang out ทุกวันอย่างเงี้ย มันต้องเลี่ยงเหรอ มันจำเป็นไหมจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นค่ะก็สามารถแบบ ปาร์ตี้ได้นอนดึกได้ได้หมดนะคะ
ก่อนมาทำต้องเตรียมตัวยังไงคะคุณหมอ
จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยอะค่ะ <laughs> คือทำได้เลย ง่ายมาก
งั้นมีคำถามว่าก่อนโดนแดดได้ไหมคะถ้าทำแล้ว
ค่ะ ทำแล้วโดนแดดได้ค่ะ
เราก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ใช่ค่ะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย อันนี้ก็คือลง PRP เคลือบผิวไปก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราลงเข็มเลยเนี่ยมันก็จะได้ แบบมีตัวยาที่เคลือบผิวเอาไว้แล้ว แล้วเข็มก็ผลักตัวยาเนี่ยซึมลงไปได้เลยนะคะ
อืม แต่จริงๆไม่ใช่ยาใช่ไหมคะคือทั้งหมดนี้เป็น
เป็นเลือด
มาจาก
มาจากสิ่งที่อยู่ในเลือดของคุณนัทเองเนี่ยค่ะจะเป็นหลอดสี
ตัวนัด มาจากตัวนัดทั้งหมดเลยเนาะ
เหลืองๆใสๆจะหลายคนก็จะเข้าใจว่าเลือดต้องสีแดงถูกไหมคะแต่อันเนี้ยก็คือจะเป็นแบบสีเหลืองใสๆมันเป็นชั้นที่เรียกว่าชั้น PRP อะค่ะ ซึ่งมันแบบเหลวมากเลยค่ะมันก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ใช่ใช่ ไหล ไหลนิดนึง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มนะคะ เปิดเครื่องให้หมอเลยค่ะ ใช่ค่ะตรงกลางเนี่ยค่ะเข็มก็จะเริ่มทำงานแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงนะคะ
อุ้ย ใช่ใช่อ่ะหลับตาหลับตาจะได้แบบ
เริ่มแบบ จะได้ไม่กลัวทำใจให้สบายผ่อนคลายเราจะได้รู้ว่ามันไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ
เริ่มนะคะ
อันนี้ช่วยยังไงคะคุณหมอเข็มนี้
เจ็บไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ไม่รู้สึกเลยใช่ค่ะ ตอนทำอะค่ะหน้าก็จะแดงๆหน่อยนะคะ
อืม อ๋อนี่คือโดนเข็มจิ้มหน้าแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะเข็ม16เข็มแบบที่บอกคุณนัทนะคะเนี่ยค่ะแดงเลย
ไม่รู้สึกจริง
คือเข็มมันเป็นเข็มพิเศษนะคะมันจะเจ็บน้อยกว่าเข็มที่เราฉีดหน้าทั่วๆไปแต่ถามว่าเข็มชนิดนี้เปิดผิวได้ไหมก็เปิดผิวได้ค่ะ
ๆอืม อืม โอ้ให้ผู้ที่เคยไปทำยังแสบรู้สึกระอุกว่าเลยค่ะไออันนี้ไม่รู้สึกเลย
แต่ถ้าเกิดแบบสแตมป์ลงตรงไหนที่ไม่มียาชานะคะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> จะเจ็บขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อค่ะโอ้ยตรงนั้นมียาชาไหมคะ
มีค่ะ
พอรู้สึกจะไม่ได้ลงรอบดวงตาเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าทำได้บ่อยขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะสมมติติดใจเนาะทำได้บ่อยขนาดไหนก็จะทำได้ประมาณสัก
ค่ะ
เดือนละครั้ง3สัปดาห์ถึง4สัปดาห์ครั้งอะค่ะทำได้เลย เนี่ยค่ะที่หมอบอกว่ามันลากได้
อืม
ไม่มีปัญหาเลย
เราได้ทำให้ทำบ่อยขนาดไหนคะ
ทำบ่อยขนาดไหนทำเดือนละครั้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัว PRP อะค่ะจะเห็นว่าเทคนิคเนี่ยเรามาทำให้ผิวเกิดการบาดเจ็บอ่อนๆด้วยเข็มที่หมอกำลังใช้อยู่เนี่ยค่ะแล้วเราก็เติมพวกสิ่งดีๆต่างๆเนี่ยลงไป เพื่อมาเป็นต้นทุนในการสร้างผิวใหม่ เป็น growth factor ค่ะสร้างผิวขึ้นมาใหม่ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาเขาในการซ่อมแซมตัวเองฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา เวลาผิวเราซ่อมแซมตัวเองอะค่ะอายุของเซลล์ผิวของคนเราอะค่ะก็จะอยู่ที่3สัปดาห์ นะคะดังนั้นเนี่ยเวลาทำไปแล้วอะค่ะจะประมาณสัก3สัปดาห์ถึงจะเริ่มเห็นนะคะว่ามันดีขึ้น
อืมค่ะ แล้วมัน ส่งผลมันจะอยู่นานไหมคะเหมือนกับอย่างถ้าโบท็อกหรือไฮฟูเขาจะมีบอกว่าโบท็อกอยู่ได้กี่เดือนไฮฟูอยู่ได้กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะผลหมอว่าผ
แล้ว PRP
ลค่อนข้างถาวรนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มันคือการไปเปลี่ยน
เหมือนดีแล้วมันก็จะดี
ใช่มันคือการไปทำให้โครงสร้างผิวเรามันเป็นแบบใหม่อะค่ะซึ่งโครงสร้างผิวเราเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนจากอะไรเปลี่ยนจากเราอะสร้างเซลล์ต่างๆขึ้นมาเอง
ดีไปเลย
ดังนั้นเนี่ยถามว่ามันอยู่กับเราถาวรไหมมันเลยอยู่ถาวรเพราะว่ามันเกิดจากผิวเราที่เปลี่ยนโครงสร้างไปแล้ว
อื
สวยระดับเซลล์ค่ะดีมากเลย
ม
แล้วก็การทำด้วยเครื่องตัวนี้ค่ะจะเห็นว่ามันค่อนข้างแบบไปทั่วผิวเลยดังนั้นเนี่ยมันได้ตามรูขุมขนนะคะ100%ทุกๆรูขุมขนเลยคือไปทั่วผิว นะคะถ้าเกิดฉีดเป็นจุดๆเนี่ยเราก็จะได้แค่ area ที่เราฉีด แต่อันเนี้ยก็คือได้ทั่ว ทั่วไปหมดเลย
คุณหมอคะมีคนถามว่าทำโบท็อกไปเมื่อ2 อาทิตย์สามารถทำได้เลยไหมคะ
ทำได้ค่ะ สิ่งที่ทำโบท็อกไปแล้วเราจะทำไม่ได้ก็มักจะเป็นพวกอะไรก็ตามที่พลังงานมันร้อนถูกไหมคะพลังงานร้อนๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเลเซอร์พวกเนี้ยค่ะ โบท็อกมันก็จะเสื่อม
มีคำถามค่ะหลังทำมันจะบวมไหมคะ
หลังทำบวมไหมหลังทำ PRP ไม่บวมเลยค่ะ
อ๋อ
แต่หลังทำ PRP เนี่ยน่าจะแดงๆเหมือนแบบหน้าเกียมแดด เหมือนตอนนี้ค่ะหน้าแดงหมดเลย <laughs> ยังไม่เห็นตัวเองใช่ค่ะซึ่ง
อืมค่ะ ไม่ยังไม่เห็นตัวเองค่ะ
ผิวก็คุณนาคือเหมือนโดนแดดบ่อยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะผิวก็จะแบบออกเกรียมๆแดดอยู่แล้วตอนนี้นี้แบบเหมือนแบบเกรียมแดดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
หนักกว่าเดิมอ๋อ
<laughs> แต่ไม่เจ็บเลยถูกไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
ชิลมาก
เหมือนนวดนะเหมือนทำเหมือน
เป็นนะเหมือนทรีทเมนต์ ใช่ค่ะมันสบายมากเลยค่ะ
ตอนแรกที่คิดไว้ว่าจะเจ็บ
คิดว่าจะเป็นแบบโบท็อกทั่วหน้า
อ๋อ
<laughs> นั่นคือในจินตนาการนะคะ
แต่ตอนนี้เอาเข้าจริงแล้วคือ ชิล
ใช่ค่ะ ถ้านั้นเงียบไปก็อาจจะหลับหลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทางเนี้ยไปก็คือหลับไปเลย
ถ้าไม่ชวนคุยใช่ไหมคะ
PRP จะยิ่งเหมาะมากเลยนะคะกับคนที่ ผิวแบบ เหมือนผิวแบบ ผิวแบบเหี่ยวเหี่ยวผิวแบบหลวมหลวมหรือผิวมีรูขุมขนกว้างผิวมีหลุมสิวอย่างเงี้ยค่ะมันจะอย่างที่บอกมันคือการแก้ไขเนื้อผิวโครงสร้างผิวอะค่ะมันก็จะมีความเรียบเนียนขึ้นกระชับขึ้นพวกรูขุมขนกว้างๆก็จะแคบลงหลุมสิวก็จะตื้นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือ PRP
มีคนถามว่าชอบ PRP มากสิวลดลงเลยมันช่วยด้วยเหรอคะ
ค่ะ เจ็บนิดนึงนะคะหน้าผากหน้าผากเนื้อบางค่ะก็เลยจะรู้สึกถึงเครื่องหน่อย เจ็บไหมคะ ไม่ค่อย
นิดไม่
นิดนิด
นิดนิดค่ะ
ค่ะลุอาสิว
คันคัน
อืม สิวอะไรนะคะ
เขาบอกว่าทำ PRP แล้วสิวลดลง
อ๋อ
ช่วยด้วยกันนะคะ
ช่วยค่ะอย่างที่บอกว่ามันทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ อืม ก็คนที่เป็นสิวอะค่ะส่วนใหญ่หมอจะแนะนำทำในช่วงที่สิวเนี่ยจะต้องไม่อักเสบแล้วนะคะเพราะเราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะมันเป็นเข็มเปิดผิวทั้งหน้าถ้าเกิดมีสิวอักเสบอยู่หมอก็จะทำบริเวณพวกนั้นนะคะไม่ได้ถ้าเกิดสิวอักเสบยังเยอะอยู่ก็จะแนะนำรักษาสิวก่อน แต่พอสิวเริ่มดีแล้วอะค่ะคนที่เป็นสิวเนี่ยมักจะมีปัญหาหลุมสิวแน่นอนอยู่แล้วซึ่ง PRP เนี่ยมันช่วยทั้งหลุมสิวด้วยแล้วก็ช่วยพวกความแข็งแรงของผิวอะค่ะที่เราแบบเป็นสิวง่ายก็คือคนผิวไม่แข็งแรงมันก็จะทำให้ ผิวแข็งแรงขึ้นเป็นสิวยากขึ้น เอียงซ้ายนิดนึงนะคะ
มีคำถามถามว่าอาการแดงๆนานไหมคะกว่าจะหาย
วันเดียวค่ะ
โอ้วันเดียว
หลังทำก็ต้องงดแต่งหน้านะคะ การดูแลตัวเองหลังทำ PRP เสร็จนะคะ งดแต่งหน้า1วัน ก็คือวันที่ทำเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่1วันพรุ่งนี้นะคะ งดแต่งหน้าวันนี้ งดแต่งหน้าเสร็จก็ ล้างหน้าทาครีมทุกอย่างได้ตามปกติเลยค่ะ แค่งดแต่งหน้านึกภาพว่ามันเปิดผิวอะค่ะ ถ้าเกิดเอาอะไรไปอุด แป้งรองพื้นมันก็จะตันผิว
แต่ว่าเครื่อง skincare ไม่เป็นไรถูกไหม
สกินแคร์ไม่เป็นไรค่ะสกินแคร์คือบำรุงวันนี้ที่คุณนัททำสกินแคร์มีสกินแคร์อะไรดีๆเนี่ยเอาออกมาใช้เลยนะคะให้เต็มที่เลยเพราะผิวมันเปิด
อ๋อรีบโปกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะวันนี้ผิวเปิดผิวเปิดก็คือจะรับต่อแบบทุกสิ่งที่เราบำรุงเข้าไปได้ดีมาก
ห้ามทานอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะทานทุกอย่างได้ตามปกติเลยค่ะห้ามแค่แต่งหน้าในวันนี้เฉยๆวันพรุ่งนี้ก็แต่งหน้าได้แล้วนะคะไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ยังแต่งหน้าไม่ได้ เนี่ยค่ะน่าจะแดงหน่อย
คุณนัทนอนหน้ายิ้มเลยอะ
ดูชิลนะคะซึ่งก็ชิลจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชิลค่ะ
ฟังดูตอนแรกแบบ
โอ้ยจะทุก
พอ
16เข็ม
อธิบายอะไรคุณนัทฟังคุณนัทลองทุกช็อตเลยอะ
แบบโอ้
16เข็มเลยเหรอคะ เปิดผิวเลยเหรอคะฟังดูทำไมมันดูยิ่งใหญ่จัง
ใช่ใช่
หลังทำเราจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
มีแต่ความแดงอะค่ะซึ่งมันก็จะแดงแค่วันเนี้ยค่ะ
วันนี้เท่านั้น
แล้วทุกคนจะ ร้องเรียกทำซ้ำกันค่ะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันดีมากเลยผลลัพธ์มันชัดเอียงซ้ายนะคะ
อืม
ทางนี้นะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอคุณหมอจะบอกว่าคุณหมอผิวละเอียดมากเลยอะก็ จะอิจฉาค่ะแล้วอยากทำตาม
ผิวหมอล่ะคะหมอก็ ไม่ได้อยู่ๆเป็นอย่างนี้เลยนะ <laughs> เราก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนดูแลสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ดูแล
ถึงจะเกิดมาต้นทุนผิวดียังไงนะคะถ้าเกิดไม่ดูแลตัวเองอะมันก็ สู้กาลเวลาไม่ได้จริงๆอะค่ะ
อาจจะสงสัยว่าแล้วอย่างดริปวิตามินหรือว่ามาเด้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกับ
ค่ะ
PRP
PRP ไหม
ค่ะอย่างในเชิงแบบผลลัพธ์หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะต่างนะคะก็คืออย่างมาเด้ค่ะที่นี่ก็ทำมาเด้บ่อยมากเหมือนกันค่ะมาเด้เนี่ยจะเป็นการเหมือนดีท็อก สมดุลผิวกระตุ้นการไหลเวียนเลือดน้ำเหลืองใหม่ดีท็อกผิวปรับสมดุลผิวเพิ่มภูมิคุ้มกันผิวให้แข็งแรงขึ้นดังนั้นเนี่ยมาเด้เนี่ยหมอจะบอกเสมอว่ามันจะเหมาะที่สุดกับคนที่ผิวมีปัญหาพวกกลุ่มโรคผิวหนังเช่นสิวเรื้อรังผดผื่นแพ้เรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันคือการเสริมภูมิ แต่ อ่ามาเด้อะค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดผิวไม่ได้เป็นโรคผิวหนังสิวเรื้อรังต่างๆนานาเนี่ยเราก็ฉีดมาเด้ไม่ได้นะสิก็ไม่ใช่นะคะก็คือ คนผิวปกติอย่างเช่นแบบหมออย่างเงี้ยค่ะฉีดมาเด้ได้ไหมก็ฉีดได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าฉีดตัวอื่นว้าวกว่าอืม
อืม
ก็คือฉีดพวกบำรุงผิวสูตรอื่นๆ ส่วน ดิปวิตามินก็คือเป็นการให้วิตามินทางเส้นเลือดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงตัวนั้นเนาะที่ให้วิตามินทางเส้นตัวนั้นเนี่ยก็จะเดี๋ยวหน้าตรงนะคะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นการช่วยแบบตัวค่ะจะเห็นว่ามันเข้าเส้นเลือดมันก็จะไปทั่วร่างกาย
อืม ค่ะ อ๋อแต่ละอันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ มันไปทั่วร่างกายอะค่ะซึ่งทั่วร่างกายเนี่ยมันก็จะได้เรื่องสุขภาพด้วยเพราะวิตามินเนี่ยมันซ่อมแซมสุขภาพได้ จมูกนะคะ เจ็บไหมคะ
จมูกเราทายาชาไว้ด้วยเหรอคะ เราไม่ได้ทายาชาไว้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ค่ะหมอปรับความลึกเข็มอยู่ค่ะมันก็จะไม่เจ็บ
อืม ไม่เจ็บค่ะตอนแรกตกใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้ทายาชาจมูกนะ
เราจะ <laughs> ให้แบบจมูกมันมีความนวลๆขึ้นนะคะเพราะหลายๆคนก็จะมีเรื่องแบบ
ใช่ใช่
รูขุมขนจมูกกว้าง
ถ้างั้นแปลว่าอันนี้คือหน้าที่สัมผัสกับเข็ม
ใช่ค่ะ
จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยก็โอเคนะคะ
ก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บมีความแบบ เหมือน อธิบายยังไงดีเหมือนเอาอะไรมาข่วนๆแต่มันไม่ได้เจ็บอะค่ะ
หมอปรับความแรงความลึกของเข็มด้วยค่ะจมูกเนี่ย
แรงใช่ไหมคะ
เราก็เลยจะไม่ต้องทายาชา
อ๋อค่ะ
ก็จะช่วยให้จมูกโกลโกลขึ้น
อ๋อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวทายาอย่างเดียวนะคะเสร็จแล้ว
อืมเร็วมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะรวดเร็วมาก
ได้ค่ะ
ก็วันนี้ค่ะปล่อย PRP เนี่ยเคลือบหน้าเอาไว้นะคะขับรถกลับบ้านอยากจะอาบน้ำทาครีมเมื่อไหร่ก็อาบน้ำทาครีมได้เลยล้างหน้าได้ปกติ
ค่ะ อย่างนี้ควรทิ้งไว้กี่ชั่วโมงหรือยังไงไหมคะ
จริงๆทิ้งไว้สัก1-2 ชั่วโมงแล้วอยากจะล้างออกก็ล้างออกได้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ล้างเสร็จก็ทาครีม ทาครีมของเราเลยมันก็จะแบบเปิดผิวรับครีมต่างๆเข้าไปที่ชั้นผิว
ค่ะ สัก 1-2 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ส่วนรอยแดงๆเนี่ยค่ะก็จะค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆนะคะ มันจะไม่ใช่ว่าจะแดงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วอยู่ๆก็หายแดงไปเลยคือมันจะค่อยๆจางลงค่ะ
อืมค่ะ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวให้ดูผลงาน <laughs> ที่อยู่บนผิวของตัวเราเอง
ค่ะ ได้
<laughs> ค่ะ ก็จะเห็นว่า
แล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์หลังทำนี้มันจะเราจะเห็น3
ค่ะ
วีคใช่ไหมคะที่คุณหมอบอก
หมอว่าประมาณสักสองสองประมาณ3 สัปดาห์ดีกว่าค่ะเพราะว่าเราต้องรอให้ผิวเราสร้างซ่อมใหม่
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผิวเราก็จะสร้างแล้วก็ซ่อม
ค่ะ
ก็จะสัก3 สัปดาห์จะเริ่มเห็นว่ารูขุมขนมันเล็กลงผิวมันเริ่มมีความละเอียดขึ้น4
อืมค่ะ
สัปดาห์ก็จะดีขึ้นไปอีก5 สัปดาห์ก็จะดีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราทำซ้ำได้เนี่ยก็สัก3-4
ได้ค่ะ
สัปดาห์ก็มาทำซ้ำได้ละค่ะ
อืมค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวรอถ่ายรูปส่งคุณหมอ
ได้ได้เลย
ประมาณ3 สัปดาห์ว่าแบบรายงานผลค่ะว่า
<laughs>
เนียนขึ้นไหมอะไรยังไงได้ค่ะ
ใช่ค่ะคุณน่าจะสังเกตเห็นชัดเวลาแต่งหน้าค่ะ ว่าเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย
มันจะลงง่ายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เครื่องสำอางจะติดหน้านานขึ้นเหมือนกับเราแต่งตอนเช้าออกจากบ้านนะคะแล้วตกเย็นเนี่ยบางคนแบบหน้าก็จะแบบหมองๆ
อืมค่ะ
drop ๆไปมากแล้วแต่เนี่ยหน้ามันจะยังมีความแบบผ่องของเครื่องสำอางเนี่ยอยู่มากกว่าเก่า
อื มค่ะ
หรือแต่งหน้าปุ๊บเนี่ยเครื่องสำอางแบบเหมือนช่วงที่เราผิวดีๆอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเครื่องสำอางมันติดผิวดี
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ใช่
ใช่จะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย
เราก็จะถ่ายรูปเราก็รู้สึกว่าเออมันเนียนเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใช่เลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ก็ วันนี้ค่ะก็ขอบคุณคุณนัทมากนะคะที่แบบ
ค่ะขอบคุณคุณหมอเช่นกันค่ะ
มา ทำ PRP ที่เราแล้วก็มาเปิดเผยผิวที่แท้จริงให้ทุกๆคนเห็นถึงวิธีการทำของ PRP จริงๆว่าที่เราทำยังไงอย่างที่บอกค่ะว่าจุดเด่นของเราอ่ะมีอยู่2ส่วนก็คือ1เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นหลอด
ค่ะ
PRP เครื่องปั่นเหวี่ยง PRP เราใช้เกรดมาตรฐานแบบโรงพยาบาลคือแบบเป็นเกรดอย่างดีอะค่ะ สามารถปั่นเพื่อฉีดข้อเข่าสามารถปั่นไขมันแยกฉีดสเต็มเซลล์ไขมันพวกนี้ได้หมดเลยเกรดมันดีดังนั้นเนี่ยเซลล์ที่ได้มามันมีคุณภาพสูง
ค่ะ
ส่วนที่2ที่ดีนะคะก็คือเป็นเรื่องของเทคนิค
ค่ะ
ที่เราเนี่ยจะเป็นเข็มที่เป็นเข็มพิเศษแบบที่ทำเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้นัทขอยืนยันว่าไม่เจ็บเพราะนัททนโบท็อก นัดทนเข็มโบท็อกไม่ได้นะคะนัดคืออ่อนแอต่อเข็มโบท็อกแล้วก็ไฮฟูเนี่ยร้องงอแงกับคุณหมอตลอดไม่ใช่ที่นี่นะคะแต่แบบบางที่เวลาทำมันจะจี๊ดๆแล้วก็จะแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะคุณหมอไม่ขอพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่เป็นอะไรเลยก็คือ
อืม ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ไม่เจ็บนอนสบายเหมือนทำทรีทเมนต์
ต่างกับปกติใช่
<laughs> ทั้งที่เป็นเข็มแล้วหน้าแดงหมดเลยค่ะอืม
แปลว่าคือไม่เจ็บจริงๆใช่ค่ะ
หน้าแดงหมดเลยหน้าระบมหมดแล้วตอนนี้ค่ะแต่ถามว่าเจ็บไหมเนี่ยไม่เจ็บนะคะเพราะหลายๆคนหมอก็มีคนไข้ที่นี่หลายคนเนาะแบบขี้กลัวกลัวเข็มกลัวเจ็บอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะเหมาะกับคนที่แบบกลัวเข็มนะคะ
ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่กลัวเข็มก็เหมาะอยู่แล้วนะคะ
กลัวสุดตอนเจาะเลือดค่ะ <laughs> นิดหน่อย <laughs> นิดเดียวนิดเดียวมดกัด <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ ก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วนะคะ ขอบคุณคุณนัทอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอเช่นกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ